8,600 แล้วกลางวันได้เท่าไหร่ กลางวันเท่าไหร่กลางวันได้เท่าไหร่ 60
SunitJo นะครับชุมชนบางเบิดครับชาวประมงบางเบิดนะฮะ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ8 โมง ก็มาถ่ายทำ บรรยากาศยามเช้านะฮะของชาวเรนะครับ ในการจอดเรือนะครับ ที่คลองนะฮะ ตรงนี้จะเป็นคลองที่ข้างเขาบางเบิดนะครับ จะเป็นคลองที่ สามารถ หลบคลื่น โตได้พอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะบังเขานะครับ นี่ครับ แต่วันนี้คลื่นก็ค่อนข้างเบาแล้วนะครับ นี่ ถ้าเกิดอยู่ด้านนู้นมันจะแบบ คลื่นโตนะฮะ ชาวประมงก็เลยเอาเรือมาหลบทางด้านนี้นะครับเนี่ยครับ ก็จะทำให้ จอดเรือได้ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เรือจะไม่กระทบกันนะฮะก็นี่ก็จะทิ้งสมอแบบนี้ครับ จะจอดเสร็จแล้วก็จะปักสมอไว้แบบนี้นะครับ สมอท้ายนะครับ แล้วก็ทิ้งสมอหัวแบบนี้ครับปักดินไว้นะครับ
30 โลได้ไหมคะโต เฮ้ยติดแล้ว
นี่ครับสมอนะ ทำจากสแตนเลสนะ
ไอ้โตอย่างเดียวป่ะไปอยู่นี่ 3 โล คือคุณได้สักกี่โล
มาดูลำนี้นะครับได้ปลานะฮะ
เฮ้ย ไปถามเขา
บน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 เบาก็ตัว เพราะบนนี้ไม่ติดอยู่ตัว10 ตัวแล้วไม่ถึง10 ตัว
ขาดใช่ไหมอวนขาดนะ
หนึ่งสองก็เบือนแล้วเอาแล้วคือดันเนื้อไม่ติดไอ้คือดันตาย ตัวแค่นี้ ไอ้จริงครับ
โอเคนะครับSunitJoครับขอบคุณครับที่กด ติดตามหรือว่า Subscribe นะครับ